สวัสดีค่ะ ดิฉันรัฐาธนาณัฐวุฒิ วันนี้จะมาเล่าความประทับใจในช่วงวิกฤตโควิดชีวิตเราต้องรอดด้วยผลิตภัณฑ์พอลิติน ความประทับใจอันดับแรกคือสุขภาพดี ดิฉันและสมาชิกในครอบครัวใช้พอลิตันและพอลิแทคในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงปลอดภัยจากโควิด และได้ส่งต่อสุขภาพดีนี้ให้กับญาติผู้ใหญ่ที่สวีเดน และญาติที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง มั่นใจว่าผ่านวิกฤตนี้ได้แน่นอนค่ะความประทับใจอันดับสองคือธุรกิจใหม่ในครอบครัว ในช่วงวิกฤตโควิด ดิฉันและสมาชิกในครอบครัวถูกกักตัว สิบสี่ วัน พวกเราใช้เวลาในช่วงนี้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติม ทักษะการทำธุรกิจออนไลน์ กับบริษัท Happy เอ็ม พี เอ็ม ผ่าน Facebook กลุ่ม Happy Academy Online จนสามารถสร้างรายได้ให้เกิดขึ้น และได้ส่งต่อโอกาสดีๆนี้ให้กับญาติและผู้คนรอบข้างที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดเช่นกันค่ะขอบคุณบริษัท Happy เอ็ม พี เอ็ม ที่ส่งมอบโอกาสดีๆนี้ให้กับพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ